นี่ สุนไฟบนเต๋าไฟครับ วันนี้เฮาจะเยียะเมนูไข่ป่ามนะครับ ง่ายๆ นะครับ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ ใผชอบหอมแดง ผักป้อม พริกเนาะ แล้วก็ปรุงเครื่อง
ชอบเผ็ดก็ซอยพริกใส่ลงไปครับ พร้อมกับผักป้อมและก็หอมแดงซอยเป๋นแว่นๆ ครับ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในถ้วย นำส่วนผสมซอยละเอียดใส่ลงไปในถ้วยเลยครับ ปรุงรสด้วยผงเทวดา น้ำปลา ซอสหอยนางรม แล้วก็ตี๋หื้อเข้ากั๋นครับ
ไปเดากั๋นเอาเองว่าเคียงมันแปลว่าหยัง เคียงมันบ่ใจ้น้ำมันนะ <laughs> เคียงมันคือสามขา เอาไว้ตั้งกระทะบนเต๋าไฟ คนส่วนผสมทุกอย่างลงอยู่ในถ้วยเดียวกั๋นนะฮะ <laughs> ป่ามไข่ จะต้องขาดใบตองบ่ได้นะครับ
ตั้งหม้อขางบนเต๋าไฟ หยองบนเคียงมัน เอาใบตองกล้วยฮองก้นหม้อขางก่อน จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปเลย
ป่ามไข่ไปใจ๋ฮ้อนเน่อ ใจ๋เปียนๆ นะครับ ค่อยๆ ผ่อมันนะครับ เอาฝามาปิดนะครับ
ตั้งทิ้งไว้ ไปเอาฝามาปิด เพื่อหื้อไข่หน้ามันบ่แข็ง ปิดแล้วไอน้ำจะเยียะหื้อไข่มันอ่อนๆ นิ่มๆ นะครับ เสร็จแล้วผากนึ่ง ใจ๋ผ่อว่าสุกดีก่อ
<laughs> น้ำจะฮ้อน ตังก้นสุกแล้วครับผม เดี๋ยวเฮาจะมาพักไว้ในกระด้งก่อนเนาะ แล้วเฮาจะปิ๊กผากนะครับ
จากนั้นก็ปิ๊กแหมผาก และก็ปิดฝาครับ อู้ไปไวเหมือนขี้จุ ใจ๋ผ่อไข่ป่ามสุกแล้วครับ
นี่ สุกแล้วครับ
หอมผักป้อมกับสาบใบตองกล้วยขนาด จากนั้นก็ว่ายไปนั่งฮ้านข้าว จิมผ่อรสชาติก่อนเนาะว่าลำก่อ ไข่ป่ามบ้านเฮาอ่อนๆ นิ่มๆ กลิ่นผักป้อมหอมตึ้ง บวกกับใบตองกล้วยตี้มันแหมๆ เนาะ แต่กลิ่นมันหอมนะจ๊ะ
ข้าวนึ่งโง่นะครับผม สำหรับไข่ป่ามของเฮาในเจ๊านี้นะครับผม มาจิ้มกั๋นเลยดีกว่า ไข่ป่ามของเฮาจะลำก่อนะครับ นี่ ไข่ป่ามทรงเครื่อง พริก พริก กระเทียมสด บ่เผ็ดต้องพริก แหมนึ่งเมนูนะฮะ สำหรับใผตี้ชอบกิ๋นไข่ป่ามบนเต๋าถ่านหรือว่าเต๋าไฟของเฮานี่เองนะครับผม บนใบตองบ่ต้องใจ๊น้ำมันนะครับ มาแอ่วเหนือบ่าใดก็หื้อเปื้อนคนเหนือเนี่ย ลองเยียะหื้อกิ๋นเน่อ อยากบอกว่าเพจนั้นเป๋นเยียะกับข้าวผ่อเนาะ อยากกิ๋นไข่ป่ามนะครับ วันนี้ขอลากั๋นไปก่อนนะครับ เจอกั๋นคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ